สายลุยในการหาเงินเนี่ยมังกรลำดับต้นๆนะโดยเฉพาะเดือนพฤษภา 97 จับคู่กันในเรื่องของการเงินนะคะ ดาวเสาร์หรือเลข7เนี่ยเป็นดาวประจำตัวตนของคุณอยู่การเงินเจอดาวเสาร์ช่วงนี้ลุยมากนะคะหาเงินหาทองการทำงานต่างๆนะคะใครจะเป็นยังไงไม่รู้อะแต่มังกรให้ความสำคัญมากๆเลยคือเรื่องงานเงินนะคะนี่คือความสุขของคุณอย่างแท้จริงเพราะคุณมีภาระหรือมีความฝันอันยิ่งใหญ่ที่อยากจะกระทำให้สำเร็จทีนี้ดาวพฤหัสเนี่ยโยกย้ายวันที่30เมษาไปอยู่ภพปุตตะนะคะดาวพฤหัสเป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ บางคน ดีลงานกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือทำธุรกิจส่วนตัวมังกรมักจะจับงานใหญ่เนาะบทพิสูจน์ตลอดระยะเวลา1ปีเต็มที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะได้โอกาสแต่มันอาจจะเป็นแค่บทพิสูจน์แต่เมื่อดาวพฤหัสมาอยู่ภพปุตตะ นะคะเจ้านายผู้ใหญ่ ใครที่แบบว่าดูวุฒิภาวะสูงกว่าคุณอะนะที่ทำงานร่วมกันมา ปีนี้ตลอดทั้งปีเขาจะต้องเข้ามา support เป็นบริวารคอยช่วยเหลือคุณหรือแม้กระทั่งคุณจะเข้าไปทำงานที่ใดก็ตามหลังจากนี้นะองค์กรก็ต้องพึ่งพาคุณเพราะคุณได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าฝีมือคุณอะมีจริง หรือเจ้าของธุรกิจกิจการนะช่วงนี้จะไปติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ จะได้รับการ support สนับสนุนที่ดีมีโอกาสที่ดีนะคะออร่าคุณเต็มที่เลยนะลัคนาราศีมังกรหรือแม้กระทั่งพวกพ่อค้าแม่ค้าต่างๆนะคะ ใน ตลอดทั้งปีเนี้ยมันจะเป็นอะไรที่คุณสามารถเก็บเกี่ยวได้ต่อให้มีสินค้าเหมือนกันนะ ลูกค้าก็ยังต้องเชื่อมั่นตัวคุณต่อให้คุณขายแพงกว่าก็ตามเขาเชื่อว่าเนี่ยของจริงของแท้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสเนี่ยมาอยู่ในเรือนภพปุตตะ นี่คือความดีงามของมันผู้หลักผู้ใหญ่จะต้องมา support ช่วยเหลือคนที่มีความรู้ความสามารถก็จะต้องมา support เป็นบริวารให้กับคุณนั่นเองนะคะทีนี้ เข้าสู่เดือนพฤษภาหลักๆเลยอ่ะมันไปพัวพันเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องผู้คนสังคมเรียกได้ว่าลัคนาราศีมังกรไม่ค่อยได้พักผ่อนนะเดินทางเยอะ นะโดยเฉพาะคนที่ทำงานไม่ค่อยอยู่กับที่อ่ะเดินทางเยอะหรือแม้กระทั่งสมมตินะคุณอาจจะเป็นช่วงกำลัง มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้าไปติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ติดต่อให้ดีนะ support ให้ดีให้คำแนะนำช่วยเหลือให้ดีนะคุณจะมีโชคดีและมีความสำเร็จตลอดทั้งเดือนและจะยิ่งเด่นชัดเลยนะ20พฤษภาคมเป็นต้นไป นะเพราะฉะนั้นมังกร อาจจะต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะต้องเข้าหาคนที่มี power ที่จะสามารถผลักดันให้คุณ เติบโตได้ให้คุณฟื้นคืนชีพได้หรือคนที่สามารถสร้างมูลค่าสร้างผลประโยชน์ให้กับคุณคุณต้องติดต่อเข้าหาเข้าสังคมแบบนี้แล้วดวงคุณจะดีนะช่วงนี้มังกรจะเป็นแบบว่าไม่สน no สน no care นะคะแบบโอ้ฉันจะอดทนพยายามด้วยตัวเองเห็นทีจะไม่ได้นะคะอาจจะต้องเข้ากลุ่มเข้าสังคมบ้างและคุณจะได้อะไรดีๆนะเพราะฉะนั้นเรื่องของงานต่างๆของมังกรไปในทิศทางที่ดีนะคะบางคนจะมีในเรื่องของการเดินทางด้วยเดินทางไกลนั่นเองนะคะ หลักๆของมังกรอีกเรื่องหนึ่งบางคนจะมีโชคดีในเรื่องของ ซื้อบ้านซื้อรถหรือได้บ้านได้รถได้ทรัพย์สินที่ดินอะไรเพิ่มเติมด้วยถ้าแบบดวงพีคๆดวงโดดเด่นจริงๆนะ ดาวมันค่อนข้างดีบางคนอาจจะได้อะไรดีๆอ่ะได้ของขวัญค่าคอมมิชชั่นของกำนันหรือแม้กระทั่งมีคนซื้อสินทรัพย์ให้หรือบางคนได้บ้านได้รถได้ที่ดินก็ช่วงนี้ละจ้านะคะแต่ไอ้เรื่องความเหนื่อยยากเนี่ยมันเป็นธรรมดาของมังกรเพราะคุณเป็นดาวเสาร์นะคะ97เจอกันไม่อยากทำก็ต้องไปต้องลุยนะคะมันไม่ใช่เวลาที่จะต้องพักแล้วอะเวลาลุยเท่านั้นเองนะคะช่วงนี้มังกรอาจจะจับงานใหญ่ด้วย นะบางคนอาจจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มสังคมที่มีอำนาจมี power มีการเงินสะพัดแต่คุณจงรู้ไว้เถอะว่านั่นแหละคือแหล่งเงินของคุณชั้นดีนะคะโชคดีนะคะมังกร จับงานใหญ่แล้วได้ตังค์ดีได้เงินดีนะสำหรับคนทำงานประจำข้าราชการต่างๆนะคะหรือคนทำงานออฟฟิศปกติคุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่อนข้างสูงบางทีผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าอาจจะผลักดันคุณอาจจะ support อะไรคุณบางอย่างนะคะแต่แน่นอนล่ะ ต้นเดือนดาวมันสัมพันธ์กับเรือนอรินู่นนี่นั่นนะคะงานอาจจะต้องให้คุณเข้าไปแก้ให้คุณเข้าไปเป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่สมมติแผนกนี้มีความวุ่นวายคุณเข้าไปแก้ไขผลงานคุณโดดเด่นนะหรือสายราชการเจ้านายเมตตางานจุกจิกวุ่นวายคุณรับทำรับจบนะคะทำให้เรียบร้อยทำให้ดีนี่คือบทพิสูจน์ของคุณเองแล้วคุณจะรุ่งเรืองนะคะบางคนก็ไปแดนไกลอ่ะช่วงนี้เนาะลัคนาราศีมังกรแต่รู้สึกว่ามันจะเป็นจังหวะที่ดวงขึ้นขึ้นเรื่อยๆนะมังกรเตรียมตัวได้เลยนะคะสำหรับในเรื่องของความรักของมังกรเนื่องจากความรักของมังกรเนี่ยไปอยู่ในเรื่องของการเงินซะส่วนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าณวันนี้ มังกรมีคู่มีคนเดียวคบกัน ก็จะไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าคุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงานและการเงินมากกว่าเพราะฉะนั้นความรักอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นก็ต่างคนต่างทำหน้าที่และคุณก็ทำหน้าที่เท่าที่คุณจะทำได้เพราะคุณมีภาระหน้าที่แฟนคุณหรือคนรักของคุณก็ทำหน้าที่ตามเห็นสมควรเพราะฉะนั้นจะไม่มีปัญหาแต่มันจะมีมังกรอีกประเภทหนึ่งเพราะดาวมันเอื้อกันอยู่นะมังกรที่ ออร่าดีโดดเด่นและเปิดโอกาสให้บุคคลที่3เข้ามานะช่วงนี้คุณจะฮอตมากกับเรื่องของบุคคลที่3เพราะฉะนั้นคุณต้องดูให้ดีก่อนนะมังกรระมัดระวังรักซ้อนและจะเกิดปัญหาภายหลังเพราะดวงมันกำลังขึ้นเพราะนั้นทำอะไรให้มันดีให้มันเหมาะสมคุณจะโชคดีกว่านะคะช่วงนี้อยู่เฉยๆคุณอาจจะมีเสน่ห์แบบที่ สาวแก่แม่ม่ายนะคะหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวอาจจะมาติดคุณเนี่ยคุณต้องระวังโดยเฉพาะคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วในเรื่องของความรักในเรื่องของการมีเสน่ห์เนาะสำหรับคนโสดโห ไม่ต้องบอกกันเลยค่ะนะคะออร่าดีเสน่ห์แรงช่วงนี้นะ ยิ่งคุณแบบเข้ากลุ่มเข้าสังคมยิ่งเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีศักยภาพสูงๆระมัดระวังให้ดีนะ คนที่ยิ่งมีอำนาจมีหน้าที่เขาจะเข้ามาจีบคุณหรือเปล่านะคะทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีคุณดูให้ดีๆแล้วกันว่าคุณจะเลือกแบบไหนก็ได้แต่หลักๆมันจะมีคำว่าผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นมังกรนะคะเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับคุณก็แล้วกันส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินเนี่ยสัญญาณดีนะโดยเฉพาะหลังจากวันที่21 พฤษภาคมเป็นต้นไป นะคะบอกแล้วว่าคุณอาจจะมีโชคได้อะไรบางอย่างนะคะการเงินก็เหมือนกันอาจจะได้รับทรัพย์นะคะจากสิ่งที่คุณทำมาตั้งแต่เดือนที่แล้วต้นเดือนนะคะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์บางอย่างด้วยซ้ำรับทรัพย์นะจ๊ะมังกรนะคะแต่เน้นย้ำมังกรทำเต็มที่นะคะ เดือนนี้มันเป็นเดือนที่คุณจะต้องแบบ ผึ่งผายนะคะแสดงตัวตนของคุณให้เต็มที่ว่าคุณเก่งคุณมีฝีมือ รับรองเลยว่าใครๆก็ปฏิเสธคุณไม่ได้และทุกคนจะต้องการคุณเข้าไปทำงานไปช่วยเหลือหรืออยากมีคุณไว้ใกล้ๆนะคะหรือแม้กระทั่งอยากจะมอบหมายงานชิ้นใหญ่ๆก็จะต้องนึกถึงคุณเป็นอันดับแรกแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปเลือกไพ่กันดีกว่ามาดูกันซิว่าเดือนนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณไปเลือกไพ่กันค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการทำนายไพ่พยากรณ์นะคะลัคนาราศีมังกรแม่หมอมีไพ่คุณเลือก3กองกองที่1กองที่2และกองที่3เลือกไพ่1กองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุดแล้วมาฟังคำทำนายของคุณกันค่ะ ลัคนาราศีมังกรที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูไพ่สถานะตัวตนของคุณกันก่อนค่ะ เดือนนี้โอ้โห2ถ้วยเห็นไหมคะ มันเป็นไพ่แบบ ร่วมแรงร่วมใจได้ดีอาจจะเจอมิตรดีคนสนับสนุนคนอุปถัมภ์ดี2ถ้วยอะค่ะมันส่งเสริมกันได้ดีเอาเป็นว่ามันเป็นช่วงเดือนที่ดีมากๆเลยเรามาดูเรื่องงานกันก่อนนะคะ โอ้โห ได้อัศวินนะ อัศวินถ้วย อัศวินเหรียญ ในเรื่องของการงานเนี่ย บางคนอาจจะเป็นจังหวะแบบการเดินทางหรือการลุยงานอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าในเรื่องของการงานมีความก้าวหน้านะคะ และอาจจะกำลังคิดจะขยับขยายต่อยอด หรือบางคนจะเจอช่องทางเจอโอกาสมากมายนะคะ อย่างที่บอกว่าดาวพฤหัสโยกย้ายแล้ว บางคนอาจจะได้การอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการงานมีข่าวดีกำลังเกิดขึ้นนะมังกรนะคะเรามาดูในเรื่องของคนที่ ถามเพิ่มเติมในเรื่องของธุรกิจสักหน่อยนึงนะคะ คนทำธุรกิจส่วนตัวเป็นยังไงอุ้ยดี Magician โอ้ดูจะเหนื่อยนะคะ เมื่อกี้ยังดีอยู่เลย เดี๋ยวจะว่าหมอ คืออย่างที่บอกค่ะ 7 9 เจอกันเนี่ย เรื่องมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันต้องลุยอะต่อให้พร้อมไม่พร้อมคือมันต้องลุยและด้วยความเป็นดาวเสาร์อะบางทีมันเหนื่อยๆนะคะภาระหน้าที่แต่ว่างานหนักงานเหนื่อยเนี่ยน่าจะเป็นของคุณในช่วงนี้นะคะงานสำหรับลัคนาราศีมังกรนะคะงานเหนื่อยค่ะบางคนอาจจะกำลังวางแผนทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆหรือกำลังเริ่มต้นใหม่หรือกำลังจะเจอช่องทางโอกาสอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเข้มงวดกับการพัฒนาตัวพัฒนาธุรกิจกิจการมันก็เลยอาจจะหนักจะเหนื่อยไปบ้างนะคะแบบนี้เนาะ เรามาดูเรื่องเงินกันค่ะ6เหรียญ โอ้ ถ้า นะคะถ้าสมมติ ในเรื่องของ6เหรียญเนี่ยในเรื่องของการทำธุรกิจการค้าเนี่ยคุณอาจจะได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่มันยังไม่ฟูฟ้าไพ่บอกว่าในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยเรื่องของการเงินคุณอาจจะต้องพัฒนามากกว่านี้นะคะอาจจะต้องพัฒนามากกว่านี้ในขณะเดียวกันช่วงนี้การเงินบางคนอาจจะต้องช่วยเหลือใคร ค่อนข้างเยอะอาจจะเป็นคนในครอบครัวด้วยซ้ำไปนะคะช่วยเหลือในเรื่องของการเงินแต่ถ้าอยากได้ความช่วยเหลือเรื่องของการเงินคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยนะคะบางคนช่วงนี้ถ้าถามถึงในเรื่องของรายได้การเงินอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกอยากได้เพิ่มนะคะไอ้ที่ได้เนี่ยมันได้แค่พอประมาณตามตาชั่งนะคะแต่อยากได้ฟู่ฟ้าหรูหรามันก็เป็นช่วงแห่งการพัฒนาในเรื่องของการเงินนั่นเองนะจ๊ะอ่ะเรื่องของความรักคนมีคู่ โอ้โหภาพครอบครัวขึ้นเลยนะคะภาพครอบครัวขึ้นมาเลย ดีอยู่ ครอบครัวโอเคนะคะคนมีคู่มีแฟนความรักแฮปปี้สุขสันต์อยู่นะ ตัวคุณอ่ะ คนรักคู่ครองแฟนเข้าอกเข้าใจตัวคุณก็อาจจะต้องออกไปพบปะทำงานแต่ความรักค่อนข้างดีนะคะความรักดีมีความเข้าอกเข้าใจกันได้ดีคนโสดค่ะ เอ๊ะ คนโสดเนี่ย ถ้าเกิดคุณมีคนเก่าอยู่นะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อ แต่ คุณจะติดต่อด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ คนโสดหรือกำลังรอคนเก่าติดต่อมา คนโสดระมัดระวังนิดนึงเรื่องของคนเก่าๆอ่ะ คนเก่าๆเรื่องเก่าๆอาจจะรีเทิร์นกลับมานะคะอ่ะเรามาดูบทสรุปของคุณกันค่ะ โอเค จริงๆแล้วเนี่ยไพ่บอกว่า เหมือนประมาณว่าอะไรอะไรเนี่ยมันยังไม่ค่อยฟู่ฟ้าสักเท่าไหร่ มันเป็นช่วงเวลาที่ต่อให้มีโอกาสที่ดี คุณก็ยังเหนื่อยเหมือนเดิม คุณยังทำเต็มที่เหมือนเดิมนะคะ เอาเข้าจริงๆแล้วบางอย่างคุณอย่าเพิ่งวิตกกังวลจนมากเกินไป มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองเนี่ยจะต้องทุ่มเทในเรื่องของการงานนะคะ โอกาสความสามารถความสำเร็จมันอยู่ในมือคุณแล้วนะคะ หนักๆก็คือเรื่องของความคิดความเครียดที่อาจจะต้องเผชิญบ้าง แต่สุดท้ายแล้วคุณกำชัยชนะไว้ในมือแล้วคิดอ่านทำอะไรมันจะมีความสำเร็จรอคุณอยู่ค่ะ คำทำนายสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ กองที่2นะคะลัคนาราศีมังกรก่อนอื่นเลยเรามาดูไพ่ประจำตำแหน่งตัวตนของคุณก่อน โอ้โห เด็กเรียนนะจ๊ะอ้าวมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูละจ้าเนี่ยเด็กน่ารักน่าเอ็นดูนะคะ ดวงดีโชคดีนะคะ เรามาดูเรื่องงานสิ เป็นยังไง บางคนเดินทางเนี่ยบางคนจะมีโอกาสเดินทางในเรื่องของการงาน หรือบางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่อยากจะเปลี่ยนงาน <laughs> ย้ายงานหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่หลักๆเลยถ้าใครทำสายในเรื่องของการงานเนี่ยช่วงนี้ต้องเดินทางหน่อยนะ อาจจะไม่อยู่กับที่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการทำธุรกิจกิจการ ออกมาเหมือนกันนะ พวก ธุรกิจส่วนตัวงานหนักนะ งานหนักแต่ว่ามันก็ยังไปได้แหละ แต่ว่าภาระเยอะงานหนักหรือมันอาจจะเป็นช่วงการปรับเปลี่ยนนะคะ หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทำอะไรหลายๆอย่างไปพร้อมกันนะ ช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ หรืออาจจะต้องทำเต็มที่นิดนึงแต่มันก็ยังมีเขาเรียกอะไร มันมีความแบบต้องไปต่อในเรื่องของทำธุรกิจส่วนตัวเจ้าของกิจการการงาน อาจจะมีเรื่องเครียด เรื่องต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ หรือเดือนนี้ก็เป็นไปได้ว่าในการที่ให้ได้มาซึ่งรายได้ความสำเร็จเนี่ย มันจะต้องทำการบ้านค่อนข้างหนักหน่วง ติดต่อลูกค้าค่อนข้างจะต้องเข้มข้นนิดหนึ่งนะคะอ่ะเรามาดูในเรื่องของการเงินกันค่ะ นะ การเงินเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างให้คุณต้องคิดนะบางคนเองเนี่ยอาจจะรู้สึกอยากจะขยับขยายหรือรายได้ของคุณเนี่ยนะคะมันยังไม่ได้ถึงจุดที่คุณต้องการบางคนทำธุรกิจส่วนตัวพ่อค้าแม่ค้ายอดมันยังไม่ค่อยถึงสักเท่าไหร่พอมาเจอ10 ดาบนะคะแล้วคุณก็เครียดมีความกังวลนะคะอ้าวใจเย็นๆก่อนถ้าถามว่าช่วงนี้การเงินจะไปขยับขยายลงทุนอะไรก็อย่าพึ่งนะคะคิดให้ดีก่อนแต่ไพ่ของคุณจริงๆแล้วอ่ะคืออย่างนี้มังกรเนี่ย ดวงบางอย่างคุณดีนะแต่ด้วยว่าคุณมีหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะนะคะซึ่งบางทีเนี่ยต้องแยกให้ออกคุณอาจจะมีโอกาสดีเรื่องเงินเรื่องงานพอได้มาไอ้ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันแบกไว้หรือความเครียดที่มันแบกไว้เนี่ยมันอาจจะคนละเรื่องกับสิ่งที่คุณได้บางคนเนี่ยได้เงินมาเท่านี้แต่ต้องดูแลคนข้างหลังโอ้โหเยอะแยะหรือค่าใช้จ่ายมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินอย่าเพิ่งผีผามทำอะไร นะคะลงทุนอะไรเงี้ยวางแผนก่อนอย่าพึ่งเนาะไม่ใช่ช่วงที่ไอ้นี่สักเท่าไหร่นะน่าลงทุน ต่อไปเรื่องของความรักนะคะคนโสดจ้า คนโสดคนโสดคนโสดนี่ เลือกได้เลยจ้ะ มีให้เลือกคนโสดอยากเลือกแบบไหนมาเลยจ้ะช่วงนี้เสน่ห์แรงเนื้อหอมแล้วคุณเองก็ ไม่รีบร้อนอะและมีให้เลือกด้วยคนโสดนะคะคนมีคู่มีแฟนอยู่แล้วจะเป็นเช่นไรนะคะเรื่องงานเห็นไหม ไพ่กองที่1กองที่2เหมือนกันอย่างหนึ่งต่อให้อะไรเหนื่อยอะไรหนักก็ตามเรื่องของ คนรักคู่ของแฟนเนี้ยมันมีความเข้าอกเข้าใจกันดีมันมีความแบบรู้สึกว่าเป็นกำลังใจให้ดีมันมีความปองดองอะไรกันอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องของครอบครัวแฟนมันรักกันดีมีความมั่นคงอาจจะไม่หวือหวาแต่ก็เข้าใจเข้าสู่ในจุดแห่งความสัมพันธ์ที่ดีนะคะเรามาดูบทสรุปของคุณกันค่ะ Tower นะคะไพ่บอกว่าบางอย่างเนี่ยมันเด็กเนาะแล้วมันมี Tower นะคะบางอย่างอย่าเพิ่งเร่งรีบจนเกินไป นะคะเข้าใจดีว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ามีเซนส์มีความรู้สึกหรืออยากจะทำไอ้นู่นไอ้นี่บางอย่างนะคะแต่ยังไม่ใช่ช่วงที่จะต้องรีบร้อนรีบเร่งนี่นานะคะอาจจะต้องวัดจากเศรษฐกิจสถานการณ์หลายๆอย่างพ่อค้าแม่ค้าต่างๆเนี่ยนะคะช่วงนี้อาจจะมีไอเดียมีโปรเจกต์หรือมีคนมาแนะนำตรงนั้นตรงนี้ ก็ไม่ได้ให้ปฏิเสธเพียงแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนจนเกินไปนั่นเองค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนนะให้เราแบบมองอะไรภาพชัดเจนหรือบางคนมีโอกาสมีโปรเจกต์เข้ามานะคะ อาจจะต้องดูในเรื่องของรายละเอียดให้ดีนะคะว่ามันโอเคไหมมันเป็นดั่งฝันไหมบางทีทุ่มเทมากจนเกินไปเนี่ยพอมันเจอ Tower มันไม่เป็นดั่งใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราต้องเติบโตให้เต็มที่แล้วเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้วดวงคุณจะดีค่ะ ลัคนาราศีมังกรที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ มาดูไพ่ประจำตำแหน่งตัวตนของคุณก่อน โอ้ช่วงนี้ต้องหาที่พึ่งนะทำงานก็ทำอยู่คนเดียวภาระก็รับอยู่คนเดียวนะคะบางอย่างก็ ต้องหาทีมบ้างนะต้องเล่นพรรคเล่นพวกบ้างรู้สึกแบบภาระเยอะนะไพ่กองนี้นะ เรามาดูเรื่องงานกันค่ะ โอ้โห ขายวิญญาณกันไปเลยนะคะแปลว่างานเยอะงานหนักงานเหนื่อยพวกงานประจำงานนะทำงานหนักเดี๋ยวเรามาดูเจ้าของธุรกิจสิเป็นไง อ๋อ เห็นนะ ไพ่บอก ถ้าเจ้าของธุรกิจนะ บางอย่างเนี่ย เราอาจจะต้องมองไปข้างหน้า เราอาจจะต้องเตรียมการศึกษาเตรียมการวางแผนปรับเปลี่ยนนะคะบางอย่างทุ่มเทไปกอดไว้ safe zone ทำแบบเดิมก็ได้แบบเดิมมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ คนที่เป็นแบบลูกน้องลูกจ้างหรือบางทีไปรับ job งานอะไรบางอย่างคุณดูให้ดีนะทุ่มสุดตัวเลยโอ้โหเขาเอาภาระหน้าที่ความเหนื่อยยากมาให้กับคุณนะคะดูสินะแทบจะขายวิญญาณไปแล้วแปลว่างานเนี่ย นะเอาเต็มที่เลยสำหรับลัคนาราศีมังกรไพ่กองเนี้ยนะคะเจ้าของธุรกิจกิจการบางคนก็อาจจะอยากขยับขยายอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะคุณอาจจะต้องมีเขาเรียกมี connection ให้มากกว่านี้อีกสักนิดนึงนะคะน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นอ่ะเรามาดูเรื่องเงินกันจ้ะ กดเหรียญไว้แล้วจ้ะโอ้โอเคเหนื่อยขนาดไหนนะการเงินก็ยังโอเคอยู่นะคะการเงินใช้ได้อยู่ งานหนักงานเหนื่อยรับทรัพย์อยู่นะไม่ธรรมดานะคะรับทรัพย์อยู่เพราะฉะนั้นนะคะเงินมาจากความสามารถของคุณเนี่ยแหละค่ะถึงจะเหนื่อยขนาดไหนแต่รับทรัพย์นะจ๊ะเอาต่อไปในเรื่องของความรักคนโสดนะจ๊ะคนโสดเลือกเยอะคิดเยอะนะคะ ก็ดีแล้วนะคะคนโสดในช่วงนี้ อาจจะแบบ พอมีคุยคุยไปแล้วไม่ใช่แล้วนะคะไม่ดูแล้วไม่ใช่คุณก็ อยู่โสดได้ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับคนโสดนี่ไม่มีปัญหานะเพราะคุณเลือกที่เหมาะสมกับคุณได้อย่างดีอะคนมีคู่มีครอบครัวนะคะคนมีแฟน โอ้ ช่วงนี้บางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของครอบครัวค่อนข้างเยอะนะคะอาจจะเป็นช่วงเปิดเทอมก็ได้ใครจะไปรู้นะแต่ถ้าเรื่องของความรักนะคะบางคนเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้อารมณ์หรือการสื่อสารกันนิดนึงนะคะบางทีคุณเหนื่อยคุณเงียบไปคุณกรุณาแจ้งแฟนคุณด้วยว่าคุณมีปัญหาอะไรเดี๋ยวจะมีความเข้าใจกันผิดได้นะคะ แล้วก็ สองเหรียญนะอ่ะโฟกัสความรัก คนรักคู่ครองของคุณดีกว่าอย่าไปโฟกัสเรื่องอื่นเลยเรามาดูบทสรุปของคุณกันค่ะ มันเป็นยังไง ช่วงนี้เหรอ เรื่องงานเนี่ยนะคะคุณอาจจะ จริงๆแล้วอ่ะบางคนนะมีฝีมือเยี่ยมแล้วบางคนคุณก็จะได้รับมอบหมายแต่บางอย่างงานบางอย่างนะรายได้หรืออัตราผลตอบแทนอ่ะ มันไม่สมควรแบบที่คุณได้ทำอ่ะบางทีคุณทุ่มเต็มที่เลยแต่คนบางคนอ่ะอาจจะพร้อมเอาเปรียบคุณหรือมันจำเป็นที่ว่าต้องรับงานก่อนคุณอาจจะปฏิเสธไม่ได้นะคะเอาจริงๆแล้วเรื่องบทสรุปเนี่ยคือโอกาสดีๆเข้ามาแหละแต่คนมักจะจ้องเอาเปรียบคุณและบางอย่างคุณก็ปฏิเสธไม่ได้บางอย่างคุณเองอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยมี connection ที่ดีนะคะมีพรรคมีพวกมีระบบทีมที่ดีมากกว่านี้อีกสักนิดนึงเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรก็แล้วแต่ก็แบ่งรับแบ่งสู้ไว้บ้างนะคะเพราะว่าคุณจะเจอแต่งานหนัก ภาระเยอะทั้งนั้นเลย อะไรที่ยากๆอะไรที่เป็นปัญหา หรือบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ก็มักจะยกภาระอันยิ่งใหญ่มาให้กับคุณ แต่คุณทำได้ดี นะคะทำได้ดี เพราะฉะนั้นต้อง ปฏิเสธบ้างก็ได้นะไม่งั้นเหนื่อยแย่เลยนะคะลัคนาราศีมังกร